Hello คลิปนี้นะครับครูบอยจะมาสอนการโหลดรูปฟรีจากเว็บไซต์ที่ครูบอยใช้บ่อยๆ ชื่อว่า freepik dot com ไปดูกันเลยครับ เปิดเบราว์เซอร์ของคุณขึ้นมานะครับ แล้วพิมพ์คำว่า freepik dot com f r e e p i k dot com แล้ว enter มันก็จะพาไปที่หน้า Freepik เห็นช่องว่างนี้นะครับ ก็พิมพ์สิ่งที่คุณต้องการลงไปเลยครูบอยจะพิมพ์คำว่า gift box พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่แว่นขยาย เสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมีทั้งรูปฟรีและรูปที่เสียตังค์ ให้คุณมองมุมขวามือบนที่เป็นรูปเหมือนสามขีด กดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีให้เลือก เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เราต้องการรูปก็เลือกเป็น photo ตรง category ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรง license ให้เป็นฟรี เราก็จะได้รูปฟรี แล้วก็เลื่อนลงมา ข้างล่างสุดเลย เห็นคำว่า apply กด apply ลงไปปุ๊บ นี่ เราก็จะได้รูปฟรีเยอะแยะมากมายเลย ให้คุณเลือกมาสักรูปหนึ่งอ่ะครูบอยเลือกรูปผู้หญิงถือกล่องแล้วกัน แล้วกดปุ่มดาวแล้วก็เลื่อนลงมา แล้วกดฟรีดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เรากดดาวน์โหลดสำหรับ Android ปุ๊บ เห็นไหม เรียบร้อยแล้ว เราไปดูกันว่าได้รูปไหม ถ้าเป็นใน iOS มันก็โหลดลงในเครื่องคุณเลยนะเห็นไหมนี่เราได้รูปมาแล้ว เรียบร้อยอยู่ในเครื่องเรา เป็นไงบ้างนะครับ จากนี้ไปเรามีรูปฟรีโหลดเยอะแยะมากมายใช้กันฟรีๆ ลองไปทำตามกันดูนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร กดติดตาม Channel KruboyDigital เอาไว้นะครับ